สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อน้ำ Green ครับ เดี๋ยวมาดูแซมวิ่งตัก แบบให้ สิงใสจมแบบจัดหนักจัดเต็มครับ เขาไม่ปราณีเลยนะคันนี้ กดเข้าไป ไม่พังให้มันรู้ไป กินข้าวกันไหมล่ะ แซม นี่ครับบ่อ หนึ่งไร่ของเราครับใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วครับที่ ดำก็จะเต็มแล้ว ใครสนใจขุดสระใหญ่ๆอย่างนี้นะ ขนออกแบบนี้ครับ ติดต่อเรามาได้ เงื่อนไขมีเยอะแยะ <laughs> ให้ท่านเลือก จะเอาเงื่อนไขแบบไหนครับ จะเอาแบบเรียบๆหรือจะเอาแบบขรุขระ กับจะเอาแบบทางชันๆไหม ปาด ใส่เกียร์ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันครับ เติมน้ำมันกัน ไปทางพุ่นบ่